สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับการสอนคณิตศาสตร์ออนไลน์นะครับกับมาสเตอร์รัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะพูดเรื่องของโจทย์ปัญหาแบบรูปและความสัมพันธ์เป็นตอนที่ 3 นะครับ ซึ่งแน่นอนลักษณะโจทย์ก็จะไม่เหมือนกับ 2 ตอนที่ผ่านมาเรามาดูกันนะครับ วันนี้นะครับการแก้โจทย์ปัญหาจะเป็นลักษณะที่ถามตัว ที่เขาต้องการหานะครับหลายครั้งที่ผ่านมานะครับเราจะหาผลบวกถูกต้องไหมครับวันนี้เขาให้เลข 1 3 5 7 นะครับ 9 แล้วก็ถามตัวที่ 86 นั่นคือตัวแรกมันคือเลข 1 ตัวที่ 2 คือเลข 3 ตัวที่ 3 คือเลข 5 ตัวที่ 4 คือเลข 7 เขาอยากรู้ตัวที่ 86 ครับเรามาดูวิธีทำกันนะครับวิธีทำนะครับก็นักเรียนก็ลอกโจทย์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาดูกันว่ามันเรียงกันไปเป็นลักษณะแบบไหนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรือว่าลักษณะมันลดลงเราจะต้องใช้การสังเกตนะครับเรื่องนี้จะไม่มีสูตรที่ตายตัวแต่จะมีลักษณะการคิดมองให้ออกนะครับว่าความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนั่นเองนักเรียนดูลูกศรที่มาสเตอร์โยงครับมันเป็นยังไงครับมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ครับ2อันนี้ก็2อันนี้ก็2ใช่ไหมครับถ้าเป็นเทคนิคนะครับในการคิดโจทย์แบบนี้นักเรียนก็ต้องลองนึกถึงสูตรคูณแม่2มาสเตอร์บอกเลยนะครับนึกถึงสูตรคูณแม่2นะครับ เพราะฉะนั้น มาสเตอร์ลองท่องสูตรคูณแม่2 2 1 2ใช่ไหมครับแต่ตัวแรกมันคือเลข1ในเมื่อมันเกินไปเราก็ลดมันถอยหลังมาก็ลบออก1นั่นเองนะครับมาสเตอร์ก็จะลองเขียนนะครับเป็น2คูณ1ได้2ลบออก1นะครับก็เหลือ1นั่นเองต่อไปเราไปดูตัวที่2นะครับว่าความสัมพันธ์มันได้หรือเปล่า ก็เริ่มต้นดูนะครับเป็น2คูณ2ได้4แล้วเราก็ลบออก1ก็เหลือเท่าไหร่ครับ3ตรงกับตัวที่2ของเราใช่ไหมครับคือเลข3ต่อไปเราไปดูนะครับตัวที่3ของเราต่อนะครับตัวที่3ของเราต่อนะครับมันก็คือ2คูณ3ได้6เห็นไหมครับแล้วก็ลบออก1เหลือ5สังเกตนะครับมันก็จะเหมือนกับตัวที่3ของเราคือเลข5นะครับนักเรียนเริ่มจับข้อสังเกตได้แล้วไหมครับว่ามันเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดจริงๆโจทย์บอกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความสัมพันธ์ออกมาแล้วว่าถ้าเผื่อโจทย์ถามตัวที่86ใช่ไหมครับมาสเตอร์ก็จะเขียนเลยนะครับว่าตัวที่ นะครับ86นะครับมันก็คือเป็น2คูณ86ใช่ไหมครับแล้วก็ลบออก1นั่นเองนะครับได้ความสัมพันธ์เรียบร้อยเห็นหรือยังครับว่ามันจะเกิดจากการสังเกตของเรานะครับมาสเตอร์ก็เขียน2คูณ86ลบ1มาช่วยมาสเตอร์คิดหน่อยครับว่ามันตอบเท่าไหร่ 86คูณ2ได้6 2 12ทบเป็น1 8 2 16เป็น17 172ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราต้องลบออก1ตามสูตรของเราครับก็เหลือ171นั่นเองได้คำตอบของข้อนี้ออกมาแล้วจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ยากใช่ไหมครับมันเกิดจากการสังเกตนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวในลักษณะของโจทย์ข้อต่อไปมันจะเพิ่มความ สนุกมากขึ้นอีกนะครับเราลองมาดูกันครับ1 4 9 16 25ใช่ไหมครับถ้าใครนะครับเจอโจทย์แบบนี้เขาถามตัวจงหาจำนวนที่103นะครับตัวแรกมันคือ1ตัวที่2คือ4ตัวที่3คือ9เขาจะเรียงแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่103มันเป็นยังไงอ่ะเหมือนเดิมคิดอะไรไม่ออกนักเรียนลอกโจทย์มาเขียนก่อนเดี๋ยวมันจะนึกออกเอง ระหว่างที่เขียนนักเรียนก็ต้องนึก1 4 9 16 25เขียนห่างๆกันหน่อยเนาะเดี๋ยวจะได้มีพื้นที่ในการคิดนักเรียนลองนึกซิมันเหมือนสูตรคูณอะไรสักอย่างไหม1คูณ1ได้1เห็นไหมครับต่อมา4มันเกิดจาก2คูณ2ได้4เห็นไหมครับ9มันเกิดจากอะไรครับ3คูณ3ได้9 16เฮ้ยเราเคยท่องว่า4 4 16 5เราเคยท่องว่า5 5 5 25เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่นักเรียนท่องสูตรคูณมาแล้วต้องดึงสูตรคูณตรงนั้นนะครับมาเป็นข้อสังเกตด้วยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแม่สูตรคูณเราแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถไปแก้โจทย์ปัญหาต่างๆได้อีกมากมายไม่ใช่ว่าท่องอย่างเดียวก็ท่องนะครับต้องเกิดจากการสังเกตด้วยเพราะฉะนั้นเราได้ความสัมพันธ์แล้วใช่ไหมครับว่ามันคือเกิดจากเลขเบิ้ลเพราะนั้นเขาถามตัวที่103ใช่ไหมครับเราก็เอา103คูณ103นั่นเองก็จะได้ออกมาแล้วเป็นคำตอบเนาะ เพราะนั้น103คูณ103นักเรียนก็ไปช่วยมาสเตอร์คิดหน่อยครับว่าได้เท่าไหร่ปึ๊บปึ๊บ339นะครับ0 3เอาเลข0ตรงกลางไม่มีประโยชน์ไปคิดหลักร้อยปึ๊บก็ได้1นะครับ 1,609 นั่นเองนะครับก็ได้ตรงนี้ออกมาเรียบร้อยละ 1,609 นะครับหลังจากนั้น นะครับเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปดู step ต่อไป ข้อต่อมานะครับก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะเศษส่วนบ้างละกันนะครับตามที่เราเห็นโจทย์ที่มาสเตอร์เขียนให้แล้วว่าเป็น1ลบด้วย1ส่วน2ลบด้วย1ส่วน4ลบด้วย1ส่วน8ลบไปเรื่อยๆจนถึงลบ1ส่วน64จะได้คำตอบเท่าไหร่บางคนเห็นโจทย์ข้อนี้แล้วก็ตกใจโอ้ยจะลบยังไงเนี่ยต้องดึงความรู้เรื่องเศษส่วนมาใช้อีกแล้วเหรอโอ้ยไม่เอาละข้อนี้ยอมไม่เอานะครับนักเรียนต้องพยายามในเมื่อคิดไม่ได้นักเรียนก็ลองลบแบบธรรมดาก่อนอะเอาตัวแรกลบตัวที่2สิมันได้เท่าไหร่ เหมือนมีอยู่1แล้วไปลบออกครึ่งก็ต้องเหลือครึ่งใช่ไหมครับพอเราได้ตัวแรก2ตัวแรกเราก็ไปลบตัวที่3ต่ออะลองต้องใช้ความอดทนนะครับก็กลายเป็น1ส่วน4ใช่ไหมครับ 1ส่วน2ลบ1ส่วน4แล้วก็ลบขอโทษครับลบ1ส่วน2แล้วก็ลบ1ส่วน4ใช่ไหมครับอ่ะเรารู้แล้วว่า2ตัวแรกเนี่ยเราลบแล้วมันเราได้1ส่วน2ใช่ไหมครับคำตอบมันอยู่ข้างบนนักเรียนเห็นไหมที่เราลบไว้ตอนแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์ขอลบตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนดูนักเรียนเห็น1ลบ1ส่วน2ไหมมันได้1ส่วน2ใช่ไหมตอนแรกที่นักเรียนคิดเอาไว้เราก็เนี่ยฮะมาสเตอร์ชี้ลูกศรให้ดูเราก็ไปทำการทดนอกกระดาษทดนิดนึงก็เป็น1ส่วน2ลบ1ส่วน4การบวกลบเศษส่วนมาสเตอร์เคยบอกไปแล้วว่าต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันมาสเตอร์ก็เอา2คูณ2ได้4ข้างบนก็ต้องคูณ2ด้วยนะครับเพื่อทำให้อัตราส่วนเท่าเดิมออกมาก็เลยกลายเป็น2ส่วน4ลบ1ส่วน4ก็จะได้เท่าไหร่ครับ1ส่วน4เฮ้ยมันได้คำตอบเหมือนตัวหลังเลยอะใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่นักเรียนมองเห็นไหนลองไปทำต่ออีกนิดนึงสิ เป็น1ส่วน1ลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน4แล้วก็ลบ1ส่วน8ใช่ไหมสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับมาสเตอร์ก็ลองลบดูโดยที่3ตัวแรกเราก็รู้แล้วว่ามันลบคำตอบแล้วมันได้1ส่วน4นักเรียนก็ไม่ได้ต้องไปคิดอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมครับ นักเรียนก็ เขียนไปเห็นไหมพอนักเรียนเขียนเดี๋ยวมันจะเกิดความสัมพันธ์ขึ้นมาเองแหละครับอย่าเพิ่งไปตกใจมันเวลาเจอโจทย์นักเรียนเห็น3ตัวแรกที่มาสเตอร์วงให้ดูไหมครับมันก็คือคำตอบที่อยู่ข้างบนใช่ไหม1ส่วน4นั่นเองมาสเตอร์ก็แค่เอา1ส่วน4เนี่ยนะครับไปลบกับ1ส่วน8ที่มันต่อมาข้างหลังอ้าวทำตัวส่วนให้เท่ากันคูณ2เข้าไปทั้งบนและล่างออกมาก็เลยกลายเป็น2ส่วน8ใช่ไหมครับ2ส่วน8ก็ลบอีก1ส่วน8ก็ได้1ส่วน8นั่นเองเฮ้ยสังเกตได้อีกแล้วว่ามันเหมือนตัวท้ายเลยแล้วถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆลบกันไปเรื่อยๆมันก็จะได้ตัวท้ายนั่นเองใช่ไหมครับนี่ไงได้ความสัมพันธ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเรามาเขียนกันให้มันสวยๆนะครับว่า1นะครับลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน4แล้วก็ลบ1ส่วน8ไปเรื่อยๆจนถึงลบ1ส่วน64ใช่ไหมครับมันก็คือตัว สุดท้ายนั่นเองที่จะได้อันนี้คือเกิดจาก การค้นพบของเราเองนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่จะมาบอกว่ามันคือสูตรมันคือสิ่งที่ต้องจำแล้วเอาไปใช้คิดเวลาเจอโจทย์แบบนี้ไม่ใช่มันเกิดจากการสังเกตแล้วก็หมั่นฝึกทำบ่อยๆเราก็จะเข้าใจในรูปแบบและความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็ขอให้นักเรียนไปหาโจทย์เพิ่มมีเยอะแยะเลยแล้วก็ฝึกทำนะครับในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าต่อนะครับสวัสดีครับ